สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมีนทุกๆท่านเลยนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานความรัก ชาวราศีมีน เรามาดูกันว่า อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีมีนในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ค่ะ ขอความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมีน ที่กำลังจะเกิดขึ้นใบแรกเป็น The Death นะคะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมีน Five of Wands ความ ความเศร้านะคะ ความเสียใจ The Death ความสูญเสีย การไว้อาลัย การปิดกั้นในเรื่องราวของความรัก การไม่เปิดใจ ความสูญเสียบางสิ่งบางอย่างนะคะ Five of Wands คุณรู้ไหมว่ามีความรักครั้งใหม่ที่รอคอยเข้ามาพังทลายกำแพงหัวใจของคุณ ชีวิตคือการเติบโต ชีวิตมีความรักครั้งใหม่รอคุณอยู่เสมอ เมื่อคุณพร้อม แค่คุณเปิดใจ คุณจะพบเจออัศวิน ผู้ซึ่งเป็นฮีโร่ในดวงใจของคุณ เข้ามาเป็นความรักครั้งใหม่ของคุณขอพลังงานความรักชาวราศีมีนค่ะ Four of Wands เห็นไหมคะ บางสิ่งบางอย่าง แค่คุณกล้าที่จะเปิดใจ คุณกำลังได้พบเจอคู่แท้คู่ชีวิตของคุณ เมื่อคุณพร้อมนะ เพราะว่าถ้าในความเศร้าเสียใจอะไรบางสิ่งบางอย่าง มัน มันเกิดขึ้นมันยังมีความหวังใหม่อยู่เสมอ ถึงแม้ว่าเราจะเคยเจ็บเสียใจเจ็บปวดในความรักหรือว่าอะไรขึ้นก็ตาม แต่ทุกอย่างมันเกิดขึ้นใหม่ได้ พบเจอคนใหม่ๆได้เสมออยู่ที่คุณเปิดใจค่ะ และนี่คือ Four of Wands ความอบอุ่นของความรักความสัมพันธ์ การแต่งงาน การออกเดทอีกครั้ง การได้เฉลิมฉลองเรื่องราวความรักความรู้สึกดีๆ ครั้งใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เพราะว่าคุณกำลังได้เจอใครที่เขามีความเป็นผู้นำ เป็นสุภาพบุรุษสุภาพสตรีที่มีเสน่ห์ อยู่ด้วยกันจนแก่จนเฒ่าจนถึงการแต่งงานสร้างครอบครัว มีลูกมีบุตรด้วยกันเลยทีเดียว มีคนที่จะมาพังกำแพงหัวใจของคุณเป็นความรักครั้งใหม่ และถ้าคุณกำลังเจอใครที่คุยคุยอยู่ตอนนี้กับคุณ และคุณรู้สึกว่าไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ และถ้าเกิดว่ามีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มัน มันสูญเสีย มันเศร้า มันเสียใจ แต่สิ่งสิ่งนั้นน่ะ มันยังเป็นอะไรที่ปรับปรับความเข้าใจกันได้คุยกันได้ เดี๋ยวมันจะมีทางออกของคนทั้งสองคน แต่ถ้า แต่ถ้าไม่ใช่นะคะ คุณก็ตัดจบไปได้เลย จริงๆ เพราะว่า Four of Wands เกิดขึ้นก็คือความมั่นคงในคู่ชีวิตที่มีครอบครัวที่อบอุ่นพ่อแม่ลูก โดยที่ไม่มีบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ นี่คือชาวราศี ชาวราศีมีน มีคนต้องการที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณเป็นความรักครั้งใหม่ คุณจะได้ออกเดทครั้งใหม่ เมื่อคุณพร้อม ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณกำลังเสียใจกับบางสิ่งบางอย่างที่เป็นอดีตที่ผ่านมาแล้วก็ ขอให้คุณ ขอให้คุณโสดแบบมีคุณค่าในตัวเองอย่างเต็มที่นะคะ แล้วค่อยเปิดเดทในความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่ Temperance เกิดขึ้น การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายสู่ในทิศทางใหม่ๆของความรักกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณอาจจะได้โยกย้ายที่ทำงาน เดินทางต่างประเทศ หรือว่าได้ออนแอปหาคู่ในการที่คุณจะได้พบเจอพลังงานใหม่ๆ เป็นผู้คนใหม่ๆนะคะ ถ้าคุณเดินสายเส้นทางใหม่ของความรัก คุณจะได้เดินคุณจะได้เจอ เส้นทางใหม่ของความรักความสัมพันธ์ แต่ถ้าคุณอยู่ที่เดิมๆลูปเดิมๆในชีวิตคุณจะได้เจออะไรที่มันเป็นพลังงานเดิมๆเก่าๆ หรือว่าอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่สดชื่นสดใสเลยนะคะ เพราะว่าสิ่งที่คุณจะเจอคือความรักที่สดชื่น สดใส มีความสุขอบอุ่นมั่นคงแบบนี้นะคะ หิมะตกโปรยปลาย ความโรแมนติกแบบนี้ อบอุ่นแบบนี้ค่ะ ปลอดภัย เหมือน เหมือนได้กลับบ้าน เขาจะพาคุณกลับบ้านนะ ชาวราศีมีน ขอความรักความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีมีนค่ะ Queen of Wands นะคะ ว้าว สวยงามมากๆเลย จงมั่นใจในเสน่ห์ของคุณค่ะ คุณจงเชื่อมั่นและมั่นใจในเสน่ห์ของคุณ ถ้าสิ่งที่คุณโฟกัสตอนนี้คือการงานการเงินของคุณ คุณโฟกัสอย่างเต็มที่เลย เพราะว่าคุณจะได้บุคคลหรือว่าชายหนุ่มนั้นมา เขาจะต้องสามารถดูแล support คุณได้ เป็น เป็นมากกว่าตัวตนของคุณ เป็นผู้นำคุณได้ ผู้นำทางความคิด ผู้นำทางครอบครัวแบบนี้คือแม้ว่าคุณและเขาจะมีความแตกต่างหรือว่าอะไรกันก็ตามอะ แต่ แต่ Temperance เกิดความยืดหยุ่นในความสัมพันธ์ การที่เป็นไปทางเดียวกันนะคะ แล้วก็สามารถที่จะรู้ว่าจะ ผ่อนตามกันยังไง ผลัดกันนำยังไงแบบนั้นนะคะ รู้ว่าหน้าที่ของกันและกันเป็นอย่างไร จงเชื่อมั่นในเสน่ห์ของคุณ แต่ความสัมพันธ์ หรือความรัก ห้ามใจร้อนนะ เพราะว่าขึ้นเป็น Queen of Wands ห้ามใจร้อน ห้ามเอาเหตุผลของตัวเองเป็นหลักนะคะ ก็คือต้องค่อยๆเรียนรู้กันอย่างธรรมชาติ แล้วก็ค่อยๆเปิดใจทีเล็กทีน้อย โดยที่ไม่เปิดใจหมดนะคะ และบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะทำให้ คู่ของคุณหรือว่าพลังงานของคุณและเขาอะค่ะ ทำให้สอนกันและกันในเรื่องของมุมมอง แล้วก็ความคิดเหตุและผลไปในทิศทางเดียวกัน ถ้าคุณใจเย็นๆนิ่งๆที่จะเรียนรู้กับเขาคนนั้นไปอย่างช้าๆ คุณจะรู้ว่าเขาคนนั้นคู่ชีวิตของคุณจะพยายามที่จะพังทลายกำแพงของคุณทีละนิดน้อยๆ แล้วก็มีจังหวะนะคะ เพราะว่าขึ้นเป็นพลังงานของ Five of Wands แบบนั้นนะคะ แล้วก็ คุณอาจจะเจอใครที่ The Tower จริงๆด้วย ความรักชาวราศีมีน Six of Cups เกิดขึ้น ว้าว คุณรู้ไหมว่า สิ่งที่ไม่น่าเชื่อในความรักกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ The Tower มันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่จบเพื่อเริ่มต้นใหม่ในความรักความสัมพันธ์ ใครบางคนจะหวนกลับมาเข้ามาในชีวิตของคุณอย่าง กระทันหัน Six of Cups อะไรเก่าๆเดิมๆ จะกลับมาหาคุณ เช่นคนรักเก่า คนรักในอดีตชาติจะกลับมาหาคุณ คุณจงเชื่อมั่นใน intuition ของคุณ ในความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ อะไรบางสิ่งบางอย่างในชีวิตของคุณทำให้คุณได้ได้เรียนรู้กับความรัก ให้คุณได้จบเพื่อจากไปสู่ความรักที่เป็นรักแท้จริงๆ ในระหว่างชีวิตของคุณในความรักคุณอาจจะโฟกัสงาน โฟกัสวิถีชีวิตเป้าหมายชีวิตของคุณ และ อย่างที่พูดไปค่ะว่ามันจะต้องสลัดความใจร้อน สลัดความอีโก้บางอย่าง แล้วก็เข้าใจเข้าใจความสงบสุขของตัวเอง คือ Queen of Wands ใบนี้เป็นราชินีไม้เท้า นะคะ ราชินีไม้เท้าผู้ซึ่งมีไฟพลังในเรื่องของการทำงาน แต่แต่ใบนี้ ไม่ใช่สีสีแดง เหมือนไม่ใช่ราชินีไม้เท้าเลย เพราะว่า ไพ่สำรับนี้ราชินีไม้เท้านี้เป็นสีฟ้า สีเขียว สีขาว ดุจดั่งคนที่มีความ มีความอ่อนโยนนะคะ มีความเป็นผู้นำมีความอ่อนโยน นิ่ง ใจเย็น สุขุม นุ่มลึก มีเป้าหมาย นะคะ เก่ง เก่งมีความสามารถเชื่อมั่นในตัวเองก็จริง เด็ดเดี่ยวก็จริง ตัดสินใจอะไรได้อย่างฉับไวก็จริง working woman ก็จริง แต่มันมีความเป็นอบอุ่นจิตใจดี น่ารัก อ่อนโยนนะคะ และความเป็นตัวตนความมั่นใจของคุณนี่แหละค่ะ ความที่คุณเป็นคนที่ ที่มีเสน่ห์อบอุ่นอ่อนโยนแบบนี้แหละทำให้คุณได้พบเจอคนเนื้อคู่แท้ของคุณจริงๆ คนคนนี้จะกลับเข้ามาหาคุณอย่างไม่ทันได้ตั้งตัว มันจะเกิดเรื่องราวเหมือนช็อกเกิดขึ้น ปาฏิหาริย์เกิดขึ้น เพราะว่ามันเป็นเรื่องของ soul contract หรือว่า soul connection ใครบางคนกำลังที่จะหวนกลับมาทำให้คุณช็อกเซอร์ไพรส์ในชีวิต มากๆเลยนะคะ หรืออะไรบางสิ่งบางอย่าง ถ้าคุณได้เจอกับเขาแล้ว แล้วมันมีความห่างกันไปในความสัมพันธ์ เช่น อาจจะอยู่ๆอาจจะห่างกันไป สอง ปี สาม ปี แล้วได้กลับมาพบเจอกัน แต่มันเป็นการกลับมาพบเจอกันโดยที่พัฒนาความสัมพันธ์กันนั่นเองนะคะ ในความรู้สึกเหมือนกับว่า คุณและเขาจะได้เรียนรู้ในเรื่องของ ของ บริบทของความรักความสัมพันธ์แล้วก็คู่ชีวิต แล้วก็รักแท้ที่จะเกิดขึ้นชาวราศีมีน Four of Cups อาจจะมี บางสิ่งที่ ที่เหมือนกับว่า คุณอาจจะมีใครที่เข้ามาให้คุณได้ตัดสินใจหรือว่าเลือกในความรักก็ได้นะคะ บางอย่างไม่ได้เป็นดั่งดั่งใจเรา The World ว้าว อดใจรอกับความรักความสัมพันธ์ที่คุณจะได้เจอ บอกเลยค่ะว่าความรักครั้งนี้แม้ว่าจะทำให้คุณรู้สึกว่ามันช้ามันเนิ่นนานในความรักความสัมพันธ์ แต่มันคุ้มค่ากับการรอคอยเพราะมันเป็น The World การกำเนิดเกิดใหม่ของชีวิตใหม่ของความรัก แล้วก็การมีลูกมีบุตรถึงขั้นแต่งงานสร้างครอบครัวโยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยเลยทีเดียว เหมือนกับว่าคุณกำลังได้พบเจอกับความรักที่ทำให้คุณรู้สึกว่า ครอบครัวหรือว่าการมีลูก หรือว่าการมีเป้าหมายชีวิตของความเป็นแม่นั้นเป็นอย่างไร รู้สึกแบบนั้นนะคะ The Sun สวยงามมากๆค่ะ นี่คือ The Sun กำเนิดชีวิตใหม่จริงๆนะคะ คนคนนี้ ไม่ได้ธรรมดามากๆเลยค่ะ เพราะว่าเป็น Divine Masculine ที่เขามีความเป็นผู้นำสูง เป็นคนที่เชื่อมั่นมีความจริงจังในตัวเอง และเป็นคนที่ประสบความสำเร็จแล้วในชีวิต มีพลังงานของ The Sun ในตัวตนของเขานั่นคือนักล่า มี passion มีทั้งพลัง และรู้ว่าจะต้องเรียนรู้คุณยังไง รู้ว่าจะต้องทำให้คุณเป็นคนรักเดียวของเขาได้อย่างไร เพราะว่านี่คือ The Sun แล้วก็ The World สวยงามมากๆเลย สิ่งที่คุณจะได้เจอคือความรักที่ ที่คุณรอคอยและตามหามานานแสนนาน ไม่ว่าอยู่ไกลแสนไกลแค่ไหนเขาจะมาหาคุณ คุณกำลังได้พบเจอเนื้อคู่ที่ ถูกชะตา ถูกชะตาต้องตาต้องใจ ใครบางคนจะกลับมาเป็นคนรักคู่รักของคุณ คู่รักคนรักในอดีตชาติของคุณกำลังจะกลับมาหาคุณ ขอความรักชาวราศีมีน Financial and Career ความรักของคุณส่งผลอิทธิพลในเรื่องของการงานแล้วก็การเงินนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะได้เจอคนที่เขาสร้างเงิน สร้างงาน สร้างเนื้อสร้างตัวเก่ง แล้วก็ คุณและเขาคือมีทัศนคติไลฟ์สไตล์เรื่องของการใช้ชีวิตเหมือนกันนะคะ เป้าหมายเหมือนกัน ก็คือไม่ได้เอาเปรียบซึ่งกันและกัน แฟร์ๆซึ่งกันและกัน แล้วก็เห็นอะไรที่ เป็นลำดับสำคัญในชีวิต มากๆ ก็คือเหมือนกับว่าความรักก็คือ ก็ต้องการ แต่ว่า ชีวิตต้องมาก่อนก็คืองานแล้วก็เงิน คุณอาจจะเจอเขาในช่วงวัยที่คุณ success ประสบความสำเร็จ หรือว่าเขามาเจอคุณในช่วงวัยที่เขา success ประสบความสำเร็จแล้วเช่นกัน Wedding งานแต่งงานจะเกิดขึ้น ความรักคือเรื่องใหญ่ แล้วก็ ความรักการใช้ชีวิตต้องใช้เงินนะคะ แล้วก็ความสำเร็จ success เขาอาจจะเป็นคนที่มาผลักดันให้คุณประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานแล้วก็การเงินด้วยเช่นกัน เพราะว่าเขาอาจจะเป็น The Sun ที่ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ แล้วก็มาเจอคุณในช่วงคุณอาจจะอายุต่างกัน เขาอาจจะอายุมากกว่าแล้วเขา success ประสบความสำเร็จ แต่คุณอายุน้อยกว่าคุณกำลังที่จะ เหมือนกับว่ากำลังอยู่ในวัยสร้างเนื้อสร้างตัว เพราะว่าคุณคุณขึ้นเป็น Queen of Wands นั่นเองนะคะ ตอนนี้ ถ้าคุณโฟกัสการเงินการงานคุณโฟกัสเต็มที่เลย โฟกัสความโสดของคุณเลยนะคะ เพราะว่าคุณกำลังได้เจอคนที่เขาแบบมีพร้อมทุกอย่างจริงๆนะคะ Unlikely ทำไมต้องเป็น unlikely คะ Listen to your intuition ฟังเสียงสัญชาตญาณของตัวคุณเอง ห้ามคิดเยอะ ห้ามจินตนาการไปไกล แต่ว่ามีความมีความหวัง มีความฝันนะคะ ในความรักแต่ไม่คาดหวังนะคะ จงฟังเสียงหัวใจของตัวคุณเอง และจงโฟกัสกับเป้าหมายชีวิตของคุณ เพราะคู่ชีวิตคู่แท้แล้ว ก็จะต้องมีเป้าหมายที่สอดคล้องและเป็นไปทางเดียวกันนะคะ ฟังเสียงสัญชาตญาณหัวใจของคุณ แล้วคุณจะได้พบเจอพบรักกับเขาคนนั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ ชาวราศีมีน ถ้าเจอกันแล้วมันต้องมีเรื่องราวอะไรบางสิ่งอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกเซอร์ไพรส์แล้วก็แปลกประหลาด หรือว่าช็อกเหมือนกับบางสิ่งอย่างอาจจะทำให้คุณได้ ได้เกิดในเรื่องราวของ The The Tower เกิดขึ้นน่ะนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะมีอะไรที่คุณได้เรียนรู้กับเขาคนนี้ในความรักที่เป็นความรักที่ลึกซึ้งมากๆเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวคุณจะได้รู้ว่าจริงๆแล้ว ใครคือความรักที่คุณตามหามานานแสนนาน เพราะว่าในเรื่องของ Sex Six of Cups ก็คือ Soul Contract หรือว่า Soul Connection ที่ทำให้คุณรู้สึกแปลก แล้วก็ให้คุณได้เรียนรู้กับความรักที่คุณไม่เคยได้สัมผัสค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ